ออกขวา ตอนนี้ได้อยู่ แล้วเกิดแบบประจันหน้ากันเลย เกิดบ้านใหญ่
อ้าวล็อกเครื่อง
ตัวอะไรไม่รู้แต่เครื่องนี้ไม่ล็อก หุ้ย
มาแล้วมาเอ้ยเดี๋ยวแฮกเดี๋ยวแฮก
แฮกตัวแฮก
เอาเพื่อนเราดิ
บ้านใหญ่ ต้องมีรูนอยู่แล้วแน่นอนรูนม่วงนะรูนม่วง
เออ แล้วไม้ไม่มีด้วยตอนนั้น
เออ
อ่ะรู้เลยทีนี้
รูนต้องเกิดใกล้ๆมันเว้ย
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดึงเลยพี่ดึงเลย
มาถึงเจอ อะไรอะ
อยู่บ้านใหญ่รุน
เอาแล้วมัน อุ้ย
เกิดง่ายเลยนะ ประกันผ้าไอ้น้อง
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะแบบ
ผ้าหรือว่าไง
มันวิ่งผ่านไปเลยเว้ยมันไม่ตีไม่อะไรเลย
เจอตอนไหน
ไม่ได้อดัม เดี๋ยวจูให้อดัมมีดินหกไม่ใช่เหรอ
เครื่อง ใช่
เดี๋ยวจูให้เดี๋ยวจูให้
ผม
ฝั่งนี้ไม่มีบ้านใหญ่ปะ
ไล่อยู่
ปั่นบ้านเล็กนะ
มีทันไหมวะ
ผมปั่นบ้านเล็กนะ
ค่อยๆดับไปปะ
เขาไม่วางหลุมอะไรเลย โอ้ดักด้วย
สองแล้วคน ดูทรงแล้วคนเล่นไม่เป็น
แต่เพิร์กจัดเต็มจัด เขาดักหน้าต่างเป็นด้วยวะ ไล่อยู่ วางหลุมหรือเปล่า ไม่พังไม้ด้วย น่าจะเป็นบ้านเล็กนะคนเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้ว อุ้ยตกใจ
ที่มันไม่เห็น
เบสเมนต์อยู่ไหนวะ บ้านเล็กปะ
ใช่ผมนะบ้านเล็ก
มีเบสเมนต์ไหมบ้านเล็กอะ
สองหน้าต่าง เอาเปิดตู้เฉยเลยเอ้าอะไรของเขาน่ะ
อ้าวมันเปิดตู้
เปิดตู้เฉยเลย แล้วไม่เอาหรอก
เจอคนที่ใช่ตรงนี้มีไม้นะ เอาแล้วมาเจอได้ไงเนี่ย จะวิ่งมารอส่อง ไม่กลัวไม้เลยตัวเนี้ยไม้คืออะไรไม่รู้
มันคงจะถามว่า what is my what is wood
แต่เขาดอกเขาหลักเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ จะดักก็ไม่ดัก
มันจะนี่ไงเขาหลอกเขาไม่หลอกจะดักเขาไม่ดักไงมันก็เป็นหลอกดักกันเลยไง
เออ หลักดอก
เขา
โอเคอ
เขาวิ่งบนอะไรเนี่ย
ยู่ตรงไหนกันนะ
มันเหล็กครับ
โอเคบ้านเล็กนะ ลมสักหน่อยก็ดีเดี๋ยวผมจะได้ปาระเบิดแฟลชสักหน่อย
ดูดิเขาไม่ตีอ่ะ
เขาอยากจะมาหาเพื่อนก็ได้เขาอยากมา อยากเล่น
ไปแล้วไปกลางแมป
ผมอยู่บ้านเล็กอ่ะ
เจออดัมฟรานซิส
กำลังวิ่งออกบ้านเล็กไป
อ้าววิ่งชนกันเฉยอ้าวทำไมเขาไม่ตีอ่ะ
เขามีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว ไม่ได้เราจะให้อดัมล้มก่อนไม่ได้
มันมีดิ้น
อะไรของเขาวะน่ะ โดดแล้วหนึ่ง
ไปพี่ล้มเลย
<laughs> ล้มเลยว่ะ เป็ดเม้นนะ <laughs> ถ้าผ่านนี่จบเลยนะ
ทำไมเขาไม่ตีวะ เขาตีไม่โดน
ก็ตีไม่โดน
72ประเทศ72ประเทศ
ก่อนโล่งๆเลยนะ เฮ้ยทำไมถึง
ตายยากลั่นแล้วครับจะมาได้ยังไง72ป่ะ
ไม่เอาด้วย
หลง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 
ปั่นไฟเหอะแกล้งเขา
ล้มแล้วล้มแล้ว อุ้มแน่ๆวางเพลิง
แดงมันไปกิน
ช้าไป
โดนป่าวะ
ไม่โดน
ไม่โดน จีสัส
เมื่อกี้บอดแทนไม่ใช่ฆาตกรบอดนะคนอยู่บนหลังอะ
เบ็ดเม้นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
อะไร
ไม่ดิ้น
ไปเลยพี่ มอเตอร์ตามผมไปคุ้ม
อุ้ยสองไม่โดน รีบเกินรีบเกิน พี่มาเทพส่องไฟฉายอยู่แล้ว
เอ้ยเทรดกันสวยเลยว่ะ ไม่มีบินนะไม่ดิ้น ผมละ บอส ไว้ เปิดดับล็อกให้
ต้องปั่นไฟนะตอนเนี้ย3เครื่องเลยนะ
เอ้ยไม่ต้องเป็นห่วง
ไล่อยู่ ไล่อยู่ไล่ละ คนนี้ดำเทคได้หรือเปล่าวะอุ้ย
ไม่เอานะดัมเทคแบบค่อยๆไม่เอานะ
ไปไฟก่อนไปไฟก่อนไปไฟก่อนได้ไปไฟก่อนก็ได้
อุ้ยติด
เอา เอาดินออกดินออก
อ่า จำเทค
จริงๆเวลา ไม้ข้อหมูนะจะไปแล้วน่ะดูตรงน่ะ
ยังไม่ใช้
ใช่หรอใช่หรอ
เฟสสองนะ
เดินไปแล้วเดินแล้ว
บอลโล
แอบมองเธอข้างหลัง
อ้าอยาก ซ้ำซ้ำซ้ำผีซ้ำ เฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมาย เฮ้ยยัง
ผมปั่นอยู่ข้างบ้านใหญ่นะ
แทงหลังแทงหลังไม่ต้องห่วง
แต่ไม่โดน
ระดับนี้แหละ
ก็ลอง
ตามมาแล้ว ข้อหมู
คือมันต้องกดทางซ้าย
มีตู้แถวนี้ปะเนี่ยจะดู
ดักด้วย ไปแมทเทพดีกว่า
ไม่มีตู้เลยวะ
ใครอยู่แมทเทพอ่ะ
ผมเดินเข้าไปข้างใน
ไม่ใครอยู่ วันนี้ดักหน้าต่าง อืม
อยู่ที่นี่อยู่
เลยผมยาวเลย ได้สบายมาก ใจเย็น พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มรีบร้อนนะเราอ่ะ
ผมหาตู้แป๊บนึงผมหาตู้เย็นแป๊บนึง
ที่โทเทมอะไรอ่ะ
ผมหาตู้เย็นแป๊บนึง
เริ่มไฟ
Totem of Undying
อันนั้นหรือเปล่าที่แบบกลืนกินความหวัง เพราะ The Hag มีกลืนกินความหวังเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
ผมมี flashbang ลมตรงไหนบอกด้วยนะ
สนุกง่ายตอนนี้เลยตอนนี้แบบได้เรื่อยๆ เจออดัมละ
อยู่ตรงไหนพี่
อยู่ข้อกหมู เจออดัมละ ไม่ใช่หมดละ ขอยืนดู ยังไม่ได้ปั่นไฟเลย
นี่โกมิโนวันนั่นเนี่ย
น่าจะมี ไม่มีหรอกมั้ง
ใช่คนดูถูกแกน
ถ้ามันเจอคนที่ใช่
แต่เลยรักกัน
ไม่มีโนวัน
ประตูบ้านอ่า
เอ้ย ประตูบ้านเล็กยังไม่เปิดด้วย
99ไว้รอละกัน
เอ้ยประตูอะมาบล็อกให้ที
อยู่ไหนอุ
ไอ้ยประตูอะ
ประตูไหน
ประตู
ประตูบ้านเล็กอะ
ไม่ใช่ที่ประตูไม่ใช่ประตูบ้านเล็ก เปิดเลย
ดีครับ ตีไม่โดนจะวิ่งไปไหนหน้าเดี๋ยวบล็อกให้
ไม่จะดำเทค
เทค
มีไม้อยู่
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ
แฟดโดนแฟดแล้วนะ
ออกเถอะ เขาไปไหนหรอวะ
เขาอยู่ผมเขาอยู่ผมเขาอยู่ตรงประตูผม
อืม
โอ้ย
สรุปออกไม่ได้แย่นะ เป็นสุดท้ายแล้วด้วย
มันดักหน้าประตูเลยพี่
มาก่อนละกันไม่ครับ
ไปละ บล็อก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 
จะตายจะตายจะตาย ตายเองนะตายเองนะตายเองนะ ตายเองนะ
เอาเหลือดำเหลือดำเหลือดำมันดำยังอยู่เบียดเบนอยู่เลย
ประตูบ้านเล็กน่าจะเปิดละ
ไอ้เพื่อนแม่ง
เอ้าหลุมเกิดว่ะ
เสียพอดีมันเล็ก
ว่าดวงดีจังวะสองรอบแล้ว
<laughs>